เรื่องลูกชายไม่เชื่อสุขาวดี เมื่อแม่สิ้นไปจึงได้พบเรื่องอัศจรรย์ เรื่องจริงที่เล่าโดยพระธรรมาจารย์ต้าอัน ตอนที่อาตมาอยู่ที่ปักกิ่ง วันหนึ่งอุบาสกจากไต้หวัน มาหาอาตมาเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์การตายของแม่ ผู้ประกอบการชาวไต้หวันรายนี้ เติบโตขึ้นมาและสำเร็จการศึกษาในสหรัฐอเมริกา เขาไม่เชื่อเรื่องพระพุทธศาสนาเลย แต่แม่ของเขาไม่เคยละมือจากการนับประคำสวดภาวนาเลยจริงๆ และพระนามพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยหยุดออกมาจากปากของเธอด้วย เธอยังได้ทำบุญกับผู้ปฏิบัติธรรมในวัดทุกที่ และได้ทำกุศลมากมาย ครอบครัวของเธอค่อนข้างร่ำรวย และเป็นครอบครัวชนชั้นสูง ครั้งหนึ่ง เขาเคยถามแม่ว่า แม่ท่องพระนามพระพุทธเจ้าทุกวันเพื่อจะขออะไร แม่ของเขาบอกว่า ถ้าแม่ภาวนาพระนามพระพุทธเจ้า แม่จะได้ไปสุขาวดีพุทธเกษตร ลูกชายของเธอกล่าวว่า สุขาวดีพุทธเกษตรมีอยู่จริงหรือไม่ แม่ช่วยพิสูจน์ให้ลูกได้ไหม นี่เป็นวิธีคิดแบบตะวันตก คุณต้องพิสูจน์ แต่แม่ของเขาพูดอะไรบางอย่างที่หนักแน่นกว่ามาก แม่จะพิสูจน์ให้ลูกเห็น ดังนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แม่ของเขาไม่ได้ป่วยหนัก แต่มีปัญหาทางเดินอาหาร จึงเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ระหว่างที่เธอรักษาตัวในโรงพยาบาล ร่างกายของเธอค่อยๆอ่อนแอลง และมีกลุ่มคนที่ช่วยเธอสวดภาวนา ก็มาช่วยสวดร่วมด้วย ลูกชายของเธอบอกว่า เขาไม่เห็นสิ่งผิดปกติที่โรงพยาบาล ดังนั้นเมื่อเขากลับจากโรงพยาบาล และอุ้มศพแม่กลับ ดูเหมือนมีแสงสว่างเล็กน้อย ระหว่างทางเขาจึงไม่สนใจ อย่างไรก็ตาม มีปรากฏการณ์หนึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่เขากลับมา ทำให้เขางุนงง แม้ว่าบ้านของเขาจะใหญ่มาก แต่เขาก็มีสวนสาธารณะสำหรับครอบครัว และสระว่ายน้ำด้วย เมื่อถึงบ้านก็พบว่าได้ยินเสียงสวดนะโมอมิตภะพุทธะไปทั่วลานบ้าน ตอนแรกคิดว่าเครื่องสวดภาวนาพระนามเปิดอยู่ จึงค้นหาไปทุกที่ แต่เครื่องเล่นเสียงสวดพระนามพุทธเจ้าทั้งหมดถูกปิดลงแล้ว แต่ก็ยังมีเสียงมาจากความว่างเปล่าและผนังบ้าน ถึงตอนนี้แล้ว ไม่เพียงแต่เขาจะได้ยินเท่านั้น แต่ทุกคนจะได้ยินด้วย ยกเว้นชายคนเดียวที่มีพี่เขยซึ่งเป็นคริสเตียนไม่ได้ยิน นอกนั้นทุกคนได้ยินตลอดสองสัปดาห์ ในฐานะบุคคลที่ได้รับการศึกษาด้านการจัดการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เขายังรู้สึกว่าเขาเคยได้ยินและประสบเรื่องนี้กับหูของเขาเอง แล้วเขาจะอธิบายได้อย่างไร เขาไปถามพระภิกษุชื่อดังในไต้หวัน ซึ่งมีสำนักอยู่ที่ปักกิ่ง และเขาก็มาคุยกับอาตมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยการแนะนำของคนอื่น หลังจากได้ยินเรื่องนี้ อาตมาก็บอกเขาว่า นี่เป็นเพราะแม่ของโยมสงสารโยม ท่านจึงพิสูจน์ให้โยมเห็น มรรควิธีการภาวนาพระนามนี้ช่างเหลือเชื่อ พรของพระอมิตภพุทธช่างเหลือเชื่อ แม่ของเขาต้องการพิสูจน์ให้ลูกชายของเธอเห็นว่า เขาควรกลับไปสู่ศรัทธาอันตั้งมั่นในพระนามและมีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง พ้นจากความเชื่อที่ชั่วร้ายและทัศนคติที่ผิด พระอมิตภพุทธทราบเรื่องนี้ จึงได้ถวายพรในครั้งนี้ ให้เปลี่ยนใจบุตรชายที่ดื้อรั้นได้ เมื่อเขามาหาอาตมาครั้งนั้น เขามีลูกประคำอยู่ในมือ และเริ่มสวดพระนามพระพุทธเจ้าแล้ว ขอบคุณข้อมูลคลังพระพุทธศาสนา